มาครับ นี่ก็ทำการติดตั้งเสร็จแล้วครับ อย่างเท่ครับอย่างเท่ ครับคุณเจ ผ่ากระจายนะครับ ปกติก็ใส่สองนิ้วนะครับอันนี้ยัดสามนิ้วมานะครับ ยัดสามนิ้วมาได้แหกเยอะครับ แอร์ตัดดีป่ะ ฮะแอร์ตัดอยู่เนาะ
ตัดอยู่เนี่ย
ครับ
เปิดแล้วบอก
อ่าเปิดฝากระโปรงครับเปิดฝากระโปรงเอ้ยสุดยอดครับ อ่าครับ BD ยี่สิบเจ็ดนะครับสามพันปากสี่สี่ครับ มาพร้อมกับตัวแบบเลื้อยนะครับ ท่อน้ำมีเนียมครับ ไฟเขียวสวยๆครับ ดูงานเดินท่อครับ อันนี้ก็ท่อสำเร็จนะครับ ส่วนนี้แอร์ได้ย้ายนะครับ นี่ครับ ที่แรกก็อยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยทำเป็นต่อโค้งนะครับ ต่อโค้งแล้วก็ย้ายมาเรียงนี่นะครับ เดี๋ยวให้ลองใช้ดูไปก่อนนะครับว่าจะเป็นยังไง เออนี่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับตอนนี้มันใช้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้อง แปลงเป็นหัวแปรนะครับ เสียงเนียก็ ทำงานอยู่นะครับ แอร์ทำงานอยู่ แรงแรง แรงครับ ดูทรงรถครับทรงรถ ทรงรถสวยๆครับ
กันย้อนเลยว่ากันอยู่
เดี๋ยวฟังเสียงครับฟังเสียงกัน ท่อใต้เพลานะครับท่อออกหน้าเพลานะครับ เสียงกันโหดครับเสียงกันโหด ตอนนี้เหลือฝาปั๊มนะครับ ฝาฝาปั๊มยังไม่มีนะครับเป็นฝาปั๊มเดิมอยู่นะครับ เดี๋ยวเก็บงบก่อนครับเก็บงบก่อนเดี๋ยวลงเป็นฝาปั๊มโบนะครับเป็นฝาสูงไปเลยครับจะได้จบๆนะครับ จึงหน้าหงายแน่ครับ นะครับเดี๋ยวมาดูท่อหน้าเพลานะครับ ตอนนี้ก็สั่งเป็นสำเร็จมานะครับ อ่า ลงหน้าเพลานะครับ ลงท่อหน้าเพลาเลยนะครับ